ไม่ได้พูดถึงเลยครับสำหรับข่าวสารของซิซูนะครับมีรายงานจากฝรั่งเศสบอกว่าเซนดีนซีดานจับตาสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเลเกียบแล้วก็สื่ออย่างเลอเปริเซียงจากฝรั่งเศสหมดเลยครับบอกว่าเซนดีนซีดานเนี่ยได้จับตาดูสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิดแม้มีข่าวเชื่อมโยงกับไบเยิร์นมิวนิกด้วยเหมือนกันนะครับ ในรายละเอียดบอกว่าซีดานครับมีความต้องการกลับมาคุมทีมอีกครั้งแล้วแหละ และหากต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็ต้องการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าไบเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวด้วยนะครับโอ้โห แบบนี้แฟนบอลแมนยูได้ยินแล้วรู้สึกยังไง <coughs> ว่าจะไอนะครับรู้สึกยังไง แมนยูนะครับมีผลงานที่ไม่ดีเลยในฤดูกาลนี้ครับและส่อแววพลาดตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยในฤดูกาลหน้าจากการที่ตามหลัง top four มากถึง13คะแนนครับทำให้อนาคตของเทนฮากเนี่ยไม่มั่นคง ส่วนทางบิลครับสื่อในเยอรมนีก็ปฏิเสธข่าวที่ว่าซีดานเนี่ยได้ตกลงกับไบเยิร์นมิวนิกนั้นนะครับไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทำให้น้ำหนักเนี่ยกับแมนยูมันจะมีมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับซีดานนะครับที่ปัจจุบันอายุ51ปีครับยังไม่ได้ตอบรับคุมทีมไหนเลยนับตั้งแต่อำลาเรอัลมาดริดมารอบที่2ในปี 2021 นะครับก็ห่างหายจากการคุมทีมไปพักใหญ่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกว่าแมนยูเพิ่งประกาศทางการแต่งตั้งเจสันวิลค็อกนะครับเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรและจะเริ่มงานในทันทีนะครับโอ้โหเอาละสิครับเหมือนมีข่าวว่าซีดานจับตาดูสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามนะเพราะว่าซิซูเนี่ยไม่ได้คุมทีมมานานแล้วนะครับเพราะว่าไม่สนใจรับตำแหน่งกุนซือของทีมไหนเลย โอ้โหก็ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช่วยกันครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าอนาคตของซิซูกลับมาเป็นที่พูดกันอีกแล้วนะครับผม จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม